ทุกคนเคยหลงทาง แม้แต่คนที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเรารู้สึกสับสนทั้งที่อายุขนาดนี้แล้ว ทำไมยังไม่แน่ใจในทางเดินของตัวเอง หรือแอบรู้สึกว่าคนอื่นเขาดูไปไกลแล้วแต่เรายังอยู่ที่เดิม เดียอยากให้คุณรู้ค่ะว่าความรู้สึกแบบนี้ไม่ผิดเลยค่ะ เพราะทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกหลงทาง แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะมั่นใจ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ความจริงค่ะ คือเขาเนี่ยก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจเหมือนกัน และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เดียอยากชวนคุณมาฟังกันใน อี พี นี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้คุณเห็นว่า ความรู้สึกหลงทางไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามาก สำหรับช่องนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเอง คนที่รู้สึกว่าหลงทางในชีวิต กำลังตั้งคำถามกับชีวิต หรือต้องการมุมสงบสักมุมไว้ทบทวนจิตใจตัวเองค่ะ เพื่อพัฒนาตัวเองทั้งด้านความรู้ ความคิด และจิตวิญญาณ เดียตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับคุณในวันที่คุณอาจรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจค่ะ ถ้าคุณรู้สึกหลงทาง รู้สึกเหนื่อยล้า หรือแค่ต้องการฟังเสียงใครสักคนที่เหมือนเพื่อนที่อยู่ข้างๆกับคุณ ขอให้คุณรู้ว่าคุณมาถูกที่แล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน หรือแวะมาพูดคุยกับเดียในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าความสำเร็จของคนอื่นที่คุณเห็นค่ะ มันมีเส้นทางการเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะ ทุกความสำเร็จค่ะ มีทางวกวนซ่อนอยู่ข้างหลังค่ะ หลายครั้งที่เราเห็นภาพความสำเร็จของใครบางคนในสังคม เช่น นักธุรกิจที่ร่ำรวย นักกีฬาแชมป์โลก หรือศิลปินที่มีชื่อเสียง เรามักคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นมีเส้นทางที่ตรงไปตรงมา ไม่มีสะดุด แต่ความจริงแล้วค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นค่ะ มักซ่อนเรื่องราวของความสับสน ความผิดพลาด และการเดินทางที่วกวนที่ไม่มีใครเห็นค่ะ คุณต้องรู้สิ่งนี้ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทุกความสำเร็จทางเดินมักไม่ได้เป็นเส้นตรงค่ะ ชีวิตจริงค่ะ ไม่ใช่เส้นตรงที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดเป้าหมายได้อย่างราบรื่น แต่เป็นเหมือนการเดินเขาที่มีทั้งมีทางชัน ทางลื่น และบางครั้งก็ต้องย้อนกลับมาเดินใหม่จากจุดเริ่มต้น ตัวอย่างเช่นนะคะ โทมัส เอดิสันค่ะ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ผู้ที่ทดลองทำหลอดไฟนับพันครั้งก่อนที่จะสำเร็จ เขาไม่ได้ล้มเหลวค่ะ แต่กำลังเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ จนถึงเป้าหมายที่เขาทำหลอดไฟออกมาได้ เช่นเดียวกับชีวิตของเราค่ะ บางครั้งค่ะ ที่เรารู้สึกเหมือนถอยหลัง หลงทาง แต่จริงๆแล้วค่ะ อาจจะเป็นขั้นตอนหนึ่งของการเติบโตและเรียนรู้อยู่ก็ได้นะคะ สอง ทุกความสำเร็จย่อมมีความผิดพลาดมาก่อน และนั่นคือครูที่ดีที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่ผิดพลาด แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น การเดินทางผ่านทางที่วกวนทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น ทำให้เห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของเราที่แท้จริง หากเรามองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้แทนที่จะเป็นความล้มเหลว จะช่วยให้เราค่ะมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นใหม่และเดินต่อไปอย่างมั่นใจค่ะ สาม ทุกความสำเร็จมีเส้นทางที่หลากหลายที่สร้างความแข็งแกร่ง การที่เราผ่านประสบการณ์มาหลากหลาย เส้นทางที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่กว้างขึ้น บางคนอาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายอาชีพ หรือแม้แต่เปลี่ยนความคิดของตัวเองหลายครั้งค่ะ ก่อนจะเจอสิ่งที่ใช่กับตัวเองในปัจจุบัน แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ ช่วยทำให้เราเติบโต ทั้งในเรื่องทักษะความรู้สึก แล้วก็ความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น เหมือนกับต้นไม้ค่ะที่ต้องผ่านลมผ่านฝน ยิ่งผ่านมามากเท่าไหร่ก็จะทำให้แข็งแรงแล้วก็เติบโตได้มากขึ้นค่ะ สี่ การยอมรับเส้นทางคดเคี้ยววกวนคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จค่ะ เมื่อเราค่ะยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ และการเดินทางไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไป เราจะปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันที่จะต้องสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือถูกต้องเสมอ นี่คือก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจ และความสงบภายในค่ะ เพราะเรารู้ว่าทุกขั้นตอนแม้จะคดเคี้ยววกวนซับซ้อน มันก็จะมีคุณค่าในตัวมันเอง และมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปสั้นๆนะคะว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าความสมบูรณ์แบบหรือการไปถึงความสำเร็จไม่ได้เป็นเส้นทางตรงค่ะแต่มันเกิดจากการผ่านเส้นทางคดเคี้ยวความผิดพลาดและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมาอย่างหลายครั้งค่ะสิ่งที่สำคัญค่ะคือการที่เรามีใจที่ไม่ยอมแพ้พร้อมที่จะฟังเสียงจากข้างในและเดินไปตามเส้นทางของตัวเองแม้ว่ายังจะไม่ชัดเจนในตอนแรกก็ตาม ต่อมาค่ะ เดียจะพามาดูตัวอย่างของคนดังนะคะ ที่เคยหลงทางกันบ้างค่ะ คุณจะได้รู้ว่าคนดังเหล่านี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ย เขาก็เคยผ่านช่วงเวลาสับสนหลงทาง เดินวกไปวนมา แต่ท้ายที่สุดค่ะ เขาก็พาตัวเองเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิตได้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ เจ เค Rowling ค่ะ จากชีวิตที่ตกต่ำนะคะ สู่ผู้สร้างโลกเวทมนต์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ก่อนจะกลายเป็นนักเขียนดังระดับตำนานจากนิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เจ เค Rowling ค่ะ เธอเคยตกอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามืดมนที่สุดในชีวิต เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องพึ่งสวัสดิการรัฐค่ะ เคยเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในทุกด้าน ทั้งงาน ทั้งครอบครัว และเป้าหมายชีวิต เธอเขียนนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ บนกระดาษทิชชู่ในร้านกาแฟเล็กๆ เพราะไม่มีเงินพิมพ์ต้นฉบับ เธอโดนปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง ครั้ง ก่อนจะมีหนึ่งแห่งค่ะที่มองเห็นคุณค่าในเรื่องราวของเธอ หากเป็นคุณผู้ฟังหรือเป็นเรานะคะ เจอการปฏิเสธซ้ำๆถึง สิบสอง ครั้ง คุณลองถามตัวเองว่าคุณจะยอมแพ้หรือไม่ยอมแพ้เหมือนเธอคะ เจ เค Rowling ค่ะ เธอเคยพูดว่าการล้มเหลวทำให้ฉันได้ตัดสิ่งปลอมๆออกไปจนเหลือแค่สิ่งสำคัญจริงๆ และนั่นคือจินตนาการและความกล้าที่จะเขียนมันออกมา เธอคือเครื่องพิสูจน์ว่าบางครั้งทางวกวนที่ดูเหมือนไม่มีทางออก อาจนำไปสู่โลกที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ต่อมาค่ะ คนที่สองคือคุณสตีฟ จ็อบส์ค่ะ ที่ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง สตีฟ จ็อบส์ค่ะ คือหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Apple แต่หลายๆคนค่ะไม่รู้ว่าเขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างขึ้นเอง หลังจากเกิดความขัดแย้งกับบอร์ดบริหารค่ะ สตีฟ จ็อบส์ค่ะ เขาต้องออกจาก Apple และรู้สึกเหมือนชีวิตพังทลาย ในช่วงเวลานั้นค่ะ สตีฟค่ะ เขายอมรับว่าหลงทางอย่างหนัก แต่เขาเลือกที่จะไม่หยุดเดิน เขาเริ่มต้นใหม่ด้วยการก่อตั้งบริษัท Pixar และบริษัท Next ค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นรากฐานเทคโนโลยีที่ Apple ค่ะ นำกลับมาใช้อีกครั้ง เมื่อเขากลับมา Apple ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ เขาคือคนที่เปลี่ยนบริษัทจากขาลงให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลก สตีฟ จ็อบส์ค่ะ เคยกล่าวว่าคุณไม่สามารถเชื่อมจุดทั้งหมดได้ในตอนนี้ แต่เมื่อมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าทุกอย่างมีเหตุผล คุณผู้ฟังเห็นเส้นทางของเขาไหมคะว่ามันไม่ตรงแล้วก็ไม่ง่ายเลยค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ คือพลังของคนที่ไม่กลัวที่จะเริ่มใหม่ค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่สาม อลิซาเบธ กิลเบิร์ตค่ะ ความสำเร็จที่เริ่มจากคำถามว่าฉันคือใคร ก่อนจะเขียน Eat Pray Love ค่ะ อลิซาเบธ กิลเบิร์ตค่ะ อยู่ในจุดที่ชีวิตเหมือนจะไม่เหลืออะไรเลย เธอหย่าร้าง สูญเสียความมั่นคงในความสัมพันธ์ และจมอยู่ในความรู้สึกไร้ทิศทาง ขณะที่เพื่อนรอบข้างแต่งงาน มีลูก มีบ้าน เธอกลับตั้งคำถามว่า แล้วฉันล่ะต้องการอะไร ด้วยความรู้สึกสับสนค่ะ เธอตัดสินใจออกเดินทางตามหาคำตอบ ไปอิตาลีเพื่อเรียนรู้การกินอย่างมีความสุข ไปอินเดียเพื่อค้นพบความสงบในจิตใจ ไปบาหลีเพื่อเปิดใจให้กับความรักอีกครั้ง ผลลัพธ์ค่ะคือหนังสือที่กลายเป็น bestseller ระดับโลก และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหลายล้านคนกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีช่วงที่เหมือนไม่รู้จะเดินไปทางไหนไหม มีอะไรในช่วงเวลานั้นที่คุณได้เรียนรู้บ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังตัวอย่างเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก พวกเขาเจอเรื่องหนักๆมาเลยใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวของคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างคะ หากอยากแชร์ประสบการณ์เพื่อระบายหรือให้กำลังใจผู้อื่น สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เดียคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้อีกมากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันในเนื้อหาส่วนต่อไปที่เดียจะพูดถึงค่ะ ก็คือเรื่องของการหลงทางไม่ได้แปลว่าคุณพลาดค่ะ แค่กำลังเปลี่ยนแปลง หลายคนรู้สึกผิดหรือกังวลเมื่อรู้ว่าตัวเองหลงทาง ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ หรือกำลังเดินไปไหน เหมือนกับการที่รู้สึกลอยอยู่กลางทะเลที่มองไม่เห็นฝั่ง การหลงทางค่ะไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ มันคือช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งเดียอยากให้คุณเข้าใจส่วนนี้ไว้ มันเป็นจังหวะที่ชีวิตกำลังพาเราไปสู่เส้นทางใหม่ แม้ว่าเรายังจะไม่เข้าใจมันก็ตามค่ะ ให้คุณลองนึกถึงช่วงวัยรุ่นค่ะ ที่เราเริ่มโตจากเด็ก กลายเป็นผู้ใหญ่ ตอนนั้นค่ะ เราก็เต็มไปด้วยความสับสน ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องเลือกเรียนอะไร ทำอาชีพอะไร ทุกอย่างดูไม่ชัดเจน แต่สุดท้ายเป็นยังไงคะ วันนี้เราเติบโตขึ้นมาผ่านความสับสนเหล่านั้นมาได้จนเป็นเราในวันนี้ ชีวิตผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมีหลายช่วงที่รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกเหมือนกำลังพลาดหรือว่าหลงทิศ แต่บางครั้งค่ะ ความสับสนเหล่านี้คือสัญญาณว่าเราโตขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว แค่ยังไม่สามารถเข้าใจภาพรวมได้ทันที การเปลี่ยนแปลงมักมาในรูปแบบที่ดูเหมือนความสับสนวุ่นวาย เพราะก่อนจะสร้างตัวตนใหม่ค่ะ เราต้องสลายตัวตนเดิมออกไปก่อน ต้องยอมรับว่าเส้นทางเก่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราอีกต่อไป เรากำลังเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต และทุกการเปลี่ยนผ่านย่อมมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเสมอ ขอให้คุณจงใช้ช่วงเวลาแห่งความหลงทางนี้เพื่อฟังตัวเองมากขึ้นค่ะ ลองตั้งคำถามใหม่ๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆ และสิ่งที่สำคัญค่ะ คือให้อภัยตัวเอง หากยังรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน เพราะความไม่แน่ใจค่ะ ไม่ใช่จุดอ่อน มันคือพื้นที่ของการเติบโต พื้นที่ของการค้นพบ และเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ในชีวิตที่กำลังจะมอบให้กับคุณ เดียมีทริคเล็กๆนะคะ ว่าเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกหลงทาง ให้คุณลองจดความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ ลงในกระดาษแล้วถามตัวเองค่ะว่า ตอนนี้คุณต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆ สุดท้ายนี้ค่ะ การหลงทางไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่มันจะเป็นสะพานที่จะพาเราไปยังจุดหมายที่ลึกขึ้นกว่าเดิม เพราะถ้าเราไม่มีวันที่เราเคยหลงทาง เราจะไม่มีวันรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรค่ะ ถึงแม้วันนี้ค่ะ คุณอาจจะยังไม่เห็นทาง แต่ขอให้คุณก้าวเดินต่อไปค่ะ และยังเชื่อในเสียงของตัวของคุณเอง เดียเชื่อว่าคุณจะเจอทางที่ใช่สำหรับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกหลงทาง ลองแชร์ความรู้สึกคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้เลยนะคะ เดียอยากเป็นเพื่อนร่วมทางที่ฟังแล้วก็เข้าใจคุณเสมอค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกับเดียได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ